กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวน้อยสปปลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยก็ สิมาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อแลงเป็นเวลาหกโมงกว่าบ้านเฮาเนาะ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศนี่ ฝน มืดมาแฮงเลยพี่น้อง ขนาดหกโมงกว่าเด้นี่ตรงนี้ เพราะว่า ช่วงบ่ายๆก็มีฝนตกอยู่พี่น้องเบิ่งเด้อบรรยากาศพี่น้องยามมื้อแลง พายุเข้าพี่น้องเอ้ย กลัวพายุก็มันมาอีกแล้วเขาว่า ในวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดนี่เขาว่าบ่น้อยก็ฟังข่าวมาคือกันพี่น้องเอ้ย บ่น้อยก็ตามเชื่อข่าวไปแล้วเนาะกลัวเพิ่นเว้ามาแล้วว่าพายุสิมาเบิ่งแหน่พี่น้อง ว้ายมืดฝนพี่น้องตอนนี้บ่น้อยก็อยู่ปั๊มน้ำมันเนาะ พอดีว่าเลิกงานก็ค่ำพี่น้อง นี่ บ่น้อยมาลิ้นปั๊มน้ำมันเนาะ ก็เลยรถ แล้วก็ทางถนนเนาะพี่น้องรถก็สิติดแหน่ กลัวบ่น้อยก็บ่ได้ลงคลิปมานี่เป็นเวลามื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องมืดฝนเนาะ มืดฝนมาพี่น้องทางในแห้งดำครับพี่น้องมันสิมาแต่ทางหนึ่งก่อนเนาะ อันนั้นก็ทางใส่ทาง เขาเรียกว่า มหาชัยเนาะพี่น้องเนาะมหาชัยสมุทรสาครพี่น้องมันมาทางนั้นก่อน ไปวันนี้เราสิมาเบิ่งเด็กปั๊มกันเนาะว่าเด็กปั๊มเติมน้ำมันเนี่ยพี่น้อง นี่พี่น้องเด็กปั๊ม อ้าวสวัสดีครับ เด็กเดี๋ยว จับเนี่ย จับนิ่งๆเด้อ ได้นี่ ใกล้ไงใกล้ๆ วันนี้มาหน่อยกันมาเติมมันพี่น้อง มาเติมมันว่ะ เติมมันเป็นบ่เนาะเลิกเด็กปั๊มมานาน เซี่ยวน้ำมันเลย ไกลๆนี่ ไกลๆไกลๆไกลๆ เออ นี่กะมาลองเติมน้ำมันเบิ่งพี่น้องว่าเป็นยังไง เอาเก็บเงินก่อน รถใหญ่พี่น้องรถพ่วงเข้ามา เดี๋ยวบ่น้อยสิลองเติมรถมอไซค์เบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ ไปเวลาเอาเงินเบิ่นติ อันนี้ก็การเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเติมมันเรียบร้อยบ่น้อยก็ บรรยากาศอยู่ปั๊มพี่น้องเติมมัน โดยกระสิติดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เท่าไหร่นะ พันหนึ่งถ้าเป็นเงินลาวเท่าไหร่ นะ แม่นบ่ถ้าเป็นเงินลาวกะ ถ้าเป็นเงินลาวกะสองสองแสนสองแสนห้าพันกีบพี่น้อง แบ่งพัน ไอ้โสดวะนี่ฮะโสดวะ โสดอยู่วะ อันนี้ก็มาลินเด็กปั๊มพี่น้องมาลองเติมมันเบิ่งเนาะ เราเก็บตังค์บ่ เราเก็บตังค์ เบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องกลัวมืดฝนก็มาเนาะ อันนี้ก็ตู้ ออกบินพี่น้อง ตู้ออกบินพี่น้อง เต็มถังเท่าไหร่ติ ฮะ เต็มถังเป็นเงินไทยจักบาท ประมาณเท่าไหร่
พันสอง
พันสองเนาะพันสองก็เต็มถังพี่น้อง ถ้าเป็นเงินลาวก็สิประมาณบาง สามแสนกว่าพี่น้องสามแสน หน่อยๆเนาะ <laughs> เป็นเงินไทยก็พันสองพี่น้องพันสองกว่าเนาะเต็มถังเด้อบ่น้อยใจเบิ่งว่ามันเต็มถังเป็นเงินเป็นเงินลาวมันสิเป็นเท่าใดเนาะเป็นเงินไทยมันสิเป็นเท่าใด นี่ก็คือการเติมมันอยู่พี่น้อง รถเขาข้างหน้าเฮ้ยบ่อยรถเขาข้างหน้า
เก็บด้วยนะ สามร้อยป้าเนี่ย เจ้าของรถอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องฟังเบิ่งอ้าวนี่ก็เลยพันสองเด้พี่น้องไอ้ตีนด้วยไม่ถูกพี่น้อง
น้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมด
สงสัยหมดถังพี่น้องนะว่าหน่อยกับซิตี้เบิ่งว่า เอาละครับ ตอนนี้ก็ตัดแล้ว เท่าไหร่ติ
พันสามห้าสิบ
ฮะ พันสามห้าสิบ พี่น้องนี่ก็เป็นเงินไทยก็ยังไงพี่น้อง พันสามห้าสิบบาทเนาะ พันสามห้าสิบบาทถ้าถ้าเป็นเงินลาวก็จะตกประมาณสามแสนทางสามแสน สามแสนหน่อยๆพี่น้องครับเป็นเงินลาวบรรยากาศยามแลง <laughs> มื่อนี้มาหน่อยมากวนเด็กปั๊มเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้มาเติมมันหลินเด็กปั๊มเนาะหม่องบ่หน่อยเคยอยู่ตะกี้เนาะวันนี้เนาะ มาพี่น้อย พี่น้อยบ่หน่อยสิเติมมันเนาะ เติมมันไหม สี่ห้าบาท มันนี่กะสิมาเบิ่งเด็กปั๊มเติมมันพี่น้อง ไงดีเติมมันอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายเจ้าแล้วนี่นี่นี่ เป็นมอไซค์พี่น้องเป็นบิ๊กซีเนาะ เติมเท่าไหร่เนี่ย เต็มถังแล้วบ่ เฮ้ยก็หน่อยแท้ยี่สิบสามบาท ไปได้วิ่งดีว่ามันเนี่ย พี่น้องมาสัมภาษณ์วินกัน <laughs> อันนี้ก็วินบิ๊กซีเนาะพี่น้องเนาะโลตัสบิ๊กซีเนาะ เออบิ๊กซีพี่น้อง ยืนดีๆบางยืนดีๆบางเจ้า พี่น้องตอนนี้ก็ได้มาเติมมันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่น้อยก็สิขอลาปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะอันนี้ก็โสดพี่น้อง
บ๊ายบายเด้อ
เออพี่น้องตอนนี้บ่น้อยก็สิขอลาปิดคลิปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่น้อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ่น้อยก็มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมาเติมมันเบิ่งเราสิเป็นจังไดเนาะบรรยากาศกับฝนที่ตกพี่น้องพายุกับเขา ทางล่างละรถกระสิติพี่น้องเด้อ บ่ได้ก็สิขอลาจากนี้เด้อไว้พี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ ต่างประเทศแหละพี่น้องบ่น้อยก็ขอขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามบ่น้อยว่าบ่น้อยก็สิขอลากราบลาเด้อ